ค่ะ
<laughs> ชื่อน้องอะไรเนี่ยชื่อน้องอะไร น้องอะไร น้องอิ่มอะไร น้องอะไร หนูชื่อน้องอะไรบอกก่อนเร็ว หนูชื่อน้องอะไรคะ
นมหนมหนู ตัวหลา
เอาใหม่ เอาใหม่
พี่หนุ่มน้ำ
โอเค อันนี้อะไรคะ นี่อะไร
ไอ้แบ๊วแบ๊วก่อน
ใส่แอปแบ๊วไม่ต้องใส่ <laughs> ใส่ปะ ใส่จริงปะ ใส่จริงปะ ไม่ใส่เนาะ วันนี้ไม่ใส่ นี่ใครดูน้ำหมู มีน้ำหมูด้วย ไหนเรียกน้ำหมูสิ เรียกน้ำหมูก่อน น้าอะไร น้าอะไร น้ำหมูมายัง ถามสิ ถามสิ
ยัง
อ้าวยังเลย อ่านหนังสือก่อน นี่อะไร อันนี้อะไร นกอะไร
นกแก้ว
นกกะอะไร
นักเรียน
นกกระเรียน อันนี้
นักเรียน
นี่
เด็กกับกับ
เป็ดกับกาบ เรียนแค่ครั้งเดียวนะ อ่านแค่ครั้งเดียวนะ พอแล้ว ม้าลาย นี่ นั่งตรงนี้นั่ง นี่อะไรคะ
งู
งู นี่ค่ะ
งู
งู แล้วก็อันนี้อะไรคะ
โอเค
งูเก็บ อันนี้อะไรคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้อะไร อันนี้อะไร
กินโนเรียน
ฮิปโปโป อันนี้อะไรคะ
อุดาโต
หกตาโต อันนี้
กินโน
กะอะไร
ตาลอด
กะจินหลอด นี่อะไร
หัว
เสือ
กิน
นี่
กินโน
นี่อะไร ยีอะไร เนี่ย เก็บกัน นั่งลงค่ะ อึ๊บ ไม่อ่านแล้วเนาะ ง่วงแล้ว ไปนอน บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนนะ บ๊ายบายสิ บ๊ายบายสิ บายกัน บายกันเร็ว ส่งจูบยัง สวัสดีค่ะ สวยๆกัน ว้าย อันนั้นมันปิดตาแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ ไหนกราบพระยังไงคะ กราบพระสิ
ไม่กลับ
นั่งดีๆ นั่งขัด นั่งพับเพียบดีๆ นั่งขัดสมาธิดีๆ พนมมือ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ กราบ กราบลงพื้น <laughs> หัวทิ่ม
ไม่กลับ
เอาไป นั่งดีๆ ทำพนมมือ พนมมือ อะระหัง ทำแบบแม่ดิ ทำแบบเนี้ย เร็ว พนมมือสิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง
แม่
อภิวาเทมิ
แม่
กราบ เงี้ย กราบสิ กราบเฉยๆ
กลับ
พนมมือด้วยดิ ไม่ใช่ใช้เท้าอ่ะกราบอย่างนี้นะคะสวยๆอ่ะกราบก้มลงมาก้มลงมาหาแม่ทำไมล่ะ
แม่ แม่กราบ
อ๋อ กราบอย่างเงี้ยลองดิ
แม่
อ่ะก็กราบแล้วเนี่ยแม่กราบแล้วอุ่นกุดกราบมั่งนะ เอ๊ะ ลมเสีย
กินนมมัน
กินอะไร
กินนมนมกินนมนม
หวานกินนมใครกินนมใคร
ดูแม่
เว้ยอ่ะนอนนอนนอน
ดูแม่
ไป
ดูแม่
แล้วไปแล้ว โอ้ดูท้องดูท้อง หิวหิวหิวไปนอนนอนนอน เต้นกัน
กินนมนม
ดูทำดูทำดื้อจังเลยเนี่ยดื้อจังเลย
กินนมนม
ทำตายิ้ม ไหนยิ้มได้ยิ้มไป ป้าสอนหนูยิ้มยังไงนี่
ป้าป้าเดิน
ป้าสอนไป อ่ะกินนมแล้วเร็วๆไปแล้วไปแล้วเก็บเก็บเก็บไปนอนนอนนอนตรงไหนนอนตรงไหนนอนที่นอนเร็ว ปิดแล้วปิดแล้วอ่ะปิดตู้ปิดตู้ไปนอนตรงไหนนอนตรงไหนเร็วนอนตรงไหนไหนที่นอนอยู่ไหนที่นอน
นี่
อ่ะนอนเลยนอนยัง เองเคงยัง
นี่นอน
ที่นอนเอาหมอนเอาหมีนอน <laughs> ไหนยิ้มหวานกัน นี่มีคุณยายด้วยมีคุณยายด้วยมียายด้วยนั่นน่ะดูสิมียายไหม ยายอะไรนะ
แต่แป๊ะ
ยายแป๊ะ <laughs> ยายแป๊ะอยู่ฝั่งนู้น ไหนมียายไหมดูดิ เนี่ยทำ ไปนอนกินนม
นมดูจูดไหม
ฮะ นมอะไรจุดจุด
กินนมนม
กินนมนม ยิ้มหวานหนึ่งทียิ้มหวานหนึ่งที เอาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน เอาจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บก่อนเร็ว เอาจุ๊บหนึ่งที
อันนี้ อันนี้
<laughs> กินข้างไหนกินข้างไหน
อันนี้
นี้
เอานี้
เอานี้เลยเหรอ ไปดีกว่าไปดีกว่าง่วงนอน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  เค้งแล้ว เอาลงนอน เองตึง บายบายก่อนบายบายบายคุณยาย ไปดิ